สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่เนาะค่ะลูกค้า เป็นรถ KRT 140 พัดเนาะค่ะเนาะ เป็นของค่ายคูโบต้าเนาะค่ะ 14 แรงเนาะค่ะ ตัวนี้นะคะไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 115,000 บาทนะคะ 115,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะสิได้อุปกรณ์นะคะ เป็นดันนานะคะ ใบดันนานะคะ แล้วก็ตัวตัดหญ้าใหม่นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้รถ KRT นะคะ ไว้ไปใช้เนาะค่ะ ในสวนในไฮ่เนาะค่ะ ก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้เนาะค่ะ อยู่ร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จนะคะ ร้านของเฮามีทั้งเบิดสองสาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ สาขาที่ 2 อยู่ที่อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเนาะ ช่างเงินเดินหน้าถอยหลังให้ลูกค้าดูค่ะ มื้อนี้ก็มากับช่างเงินเหมือนเดิมเหมือนเคยเนาะค่ะลูกค้า อันนี้เป็นสโลว์นะคะ หยุด หยุด เงิน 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 โอเคแล้วค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้รถ KRT 140 พัดนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์นะคะ 091 นะคะ 861 1191 นะคะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 063 313 0447 นะคะเนาะ ติดต่อสาขาสมเด็จโดยตรงนะคะ 062 543 8297 นะคะ กะฝากติดตามนะคะ บ่ว่าสิเป็นช่องทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือว่าช่องทางอื่นๆ นะคะ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ